รูปแบบและแนวทางในการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนนาทวีวิทยาคม New Normal 1. การเตรียมการการประชุมครูเพื่อสร้างการจัดการในรูปแบบออนไลน์ โรงเรียนนาทวีวิทยาคม เริ่มการเตรียมการตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา และการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้แบบ On-site On-air ออนไลน์ 2. แนวทางในการจัดการ มีการประชุมครู คณะกรรมการสถานศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในการออกแบบและได้ข้อสรุปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ New Normal ของโรงเรียนดังนี้ 1. มีจุดวัดอุณหภูมิ 2. จุดล้างมือป้องกันเชื้อ 3. การกำหนดผู้เรียนในแต่ละวัน โดยกำหนดให้1ห้องเรียนมี 20 คนต่อห้องเรียน จะสลับวันในการเรียน
1 สัปดาห์เว้น 1 สัปดาห์
4. ในส่วนของโรงอาหาร จัดให้มีการเว้นระยะห่างกำหนดให้นักเรียนเอาข้าวกล่องมาด้วยตนเอง 5. มีการเตรียมการมาตรการการป้องกัน การใช้ห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะ และ 6. มีการเตรียมความพร้อมของห้องพยาบาล 3. ประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจและการลงทะเบียนเรียนของนักเรียน
การเรียนออนไลน์เป็นสิ่งใหม่สำหรับผู้ปกครองทุกคนนะคะ คิดว่าตามนโยบายที่ให้มาทางโรงเรียนนะคะ ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงปิดเทอม แล้วก็น้องๆนะคะ ลูกๆของเราก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะคะ ถ้าได้เรียนออนไลน์คงจะดีค่ะ เพราะว่าได้เสริมการเรียนและก็ทักษะวิชาต่างๆ ให้ลูกของเราด้วยนะคะ คือเหมือนกับว่าได้เชื่อมระหว่างแม่พ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันด้วยเหมือนกันเป็นสิ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะเตรียมพร้อมเมื่อว่าเปิดเทอมแล้วก็จะได้เรียนรู้ไปก่อน เมื่อเปิดเทอมก็พร้อมที่จะเรียนกับคุณครูนะคะ
ทางโรงเรียน มีมาตรการในการรับมือในช่วงโควิด นี้ในหลาย ๆ ด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นการ การนำห่อข้าวมาทานที่โรงเรียน การเว้นระยะห่างในห้องเรียน แล้วก็การตรวจวัดอุณหภูมิ และก็ในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนที่มีอากาศที่ถ่ายเทสะดวก ซึ่งดิฉัน มีความรู้สึก อุ่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่ค่ะ
สำหรับนโยบายของในการเรียนของท่านผอ.นะคะดิฉันก็รู้สึกว่าก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าการพาปิ่นโตมาโรงเรียนหรือว่าอะไรก็คือเป็นการช่วยป้องกันอย่างหนึ่งนะคะทำให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจยิ่งขึ้น ในการที่เด็กจะมาว่าทานอาหารอย่างไรเรียนอย่างไร ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ
ทางโรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมด้านการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ จากคุณครูแต่ละวิชา โดยทางโรงเรียนเริ่มการทดลองการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Google Classroom Meeting Zoom Facebook กลุ่ม รวมทั้งไลน์กลุ่มของผู้เรียนและไลน์กลุ่มของผู้ปกครอง ในการสื่อสารความคืบหน้าของการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 โรงเรียนนาทวีวิทยาคม เริ่มการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ให้เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพ
ผมต้องขอขอบคุณ คุณครูคณะกรรมการฐานศึกษา คุณหมอจากโรงพยาบาลนาทวี คุณหมอจากโรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่ สาธารณสุขตลอดจนถึงท่านนายอำเภอนะครับ ที่ได้ร่วมกัน ดูแลโรงเรียนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการ จัดการศึกษาในวันที่ 1 กรกฎาคมเพื่อแก้ปัญหาเชื้อโรคระบาด Covid-19 นะครับ โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับคุณครูก็ได้เตรียมเรื่องการจัดการศึกษา เพื่อ จะให้เด็กเรียนทางออนไลน์ คุณครูได้เอานวัตกรรมต่างๆ มาใช้เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ผมมั่นใจว่าหลังจากที่เราได้ประชุมผู้ปกครองเสร็จนะครับ การดำเนินการของเรียน ทั้งการป้องกันเชื้อและเรื่องของวิชาการที่โรงเรียนจะนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนของเด็กในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้คงจะดำเนินการไปด้วยประสิทธิภาพและเป็นผลตามที่เราคาดหวังและวางแผนเตรียมการไว้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือโรงเรียนเป็นอย่างดีขอบคุณมากครับ